ยานเผือ
สวัสดีครับนี่กำลังเอ็ดหมูหันครับ
พี่เลยไปอีนี่เลยเนาะ
ยาน
ทีมงาน
อย่ามาเนี่ยบ่
ด้วยการหมูหัน หวยว่าหลายแล้ว
หลายโคตรน้อยเนาะ
อันเด็กมันเป็นเรื่อง กูเราไปนั่งเบื้องสูงกูมาแล้วกูไปเบื้องสูงสูงก็เต้นเลย
พร้อมทีมงานครับวันนี้
ไม่ได้ผัด
นอนข้างๆไว้
แล้วคู่เราไปน้ำมันไปน้ำ เมียยำ
โยนแช่บอ
เปลี่ยนแผน
ไปห้องกับฟ้อนสู้แล้วเล็บแวบแวบงานเลยเนาะ หมูหันแซ่บๆเลยมันนี่นะ
ไปเอาไว้ได้เอาเราดีกว่า
ทำเสื้อกางเกงดำกางเกง
เออถ้าจริงดำตัดน่ะงามอยู่
ไม่เอาหรอก น้องเด้อ
เอ็ดเบอร์พี
หมูหัน
หันหมู
ครับ
กาแล้วเนาะ
นี่ดี
เอาเรื่องนี้เลยจะไม่ยุ่งนะเลยไม่ได้ไป
เนาะ
นั่นนะวะ
ไปเล่นนะ
พอนะวะ
กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดก
ตกแดกอีละ
ดุเทะ
เลิกเพื่อคนที่คุณรัก
เรื่องมีไรต้องหอยเบานะเรานะ
ได้เป็นโลกซิมเรา
ถอยเด้อมาตัดรัดคอเนี่ย
มีแล้ว เดี๋ยวจับไปนะ จับแน่
จับอะไร
จับดีนมานี่มองนี่นี่มันแน่น จับมันนี่นี่ เออ ไม่เพิ่มตีนะ นี่ละ
โอ้ กระลิดมือซอย
ซอยซ่าคืออยู่บ่ นางกรอบนะที่เด็ดนะ มองนี่มีซุปนี่พี่เลย
ซุก
สู
เชื่อผม
ป้าดลงไปซะก่อน
พี่เลยป่าได้พี่เลย
เดี๋ยว
ฮ้อนไป
ย่า ย่าย่าย่า ย่า มีเข้าลักสู้ ทำ
เจ้าเราเอสนี่นะ
ไม่ได้นั่งกินเลย
เสื้อลายโลกผู้ชนนะสนับสนุนนั้นคนปูมัน
ใช่
มันสับหลังหรือบ้านบอก
เออเอ๊ะแต่มันเนาะเขาก็สนับสนุนแล้วเนาะ
ไม่ คืนกำไรสู้
ข้าวก็กินแล้วเนาะ
ท้อง มากินกันนะ
บอลลินบอลลิน สงสัย
มับ
นี่ละ นี่ก็เกะสำเนียวเหรอ
เจ๊ละ
เนาะ
เพื่อเก๊ะคนเก๊ะเพื่อปิ่น
เกี่ยวตามแล้วมันมีจะมีตาม
ฮะไอ้ปูนส่งสีควาย
โอ้
ควายซื้อคนง่ายได้ควายก็เลยส่งสีต่อ
ในเกะคอย ไปแปลงแน่บอไปปุ๊บ
ซิมดูปุ๋ยเดี๋ยวเลย หันมาหาเนี่ย
ก็กึดกึดอยู่เลยนะ
โอ้ได้การบ่
เวลกูดเลย เด็ด หนังกรอบเนี่ย
เย็ดเนาะ
ได้การยอดแซ่บแล้วนี่
สุดยอด เชฟรีวิว
การยี่เบา
การ
เสลอ อ๋อ กรอบเนาะ
มาซิมดู
เอามีดแหลมมาแห้งๆ มีมาก
โง่จักการ ลองของ
พี่ดูบอก
เอาเลย
ออกภาษาเราบอก
เป็นเลย
ยังใจเย็น
ออกภาษาคน ปิดเบือ
โอ้ยเหลืออีก10 กว่ามือนึงใจเย็น
ปวดเอาเนาะ
เออ
เจ้าผมการปันเขาอ่ะ
ไปเลยไปเลย
ดูข้าวเลย
เยอะ
แซ่บ
ความรู้จักว่าจะเยอะเอา